สอง ปุริสคติสูตร ว่าด้วยคติของบุรุษ ห้าสิบห้า ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงคติของบุรุษเจ็ดประการ และ อนุปาทาปรินิพพาน เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า คติของบุรุษเจ็ดประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ปฏิบัติด้วยคิดอย่างนี้ว่า ถ้ากรรมไม่มีแล้ว อัตภาพของเราก็ไม่พึงมี ถ้ากรรมจักไม่มีอัตภาพของเราก็จักไม่มี เราย่อมละเบญจขันธ์ที่มีอยู่เป็นอยู่ได้ ย่อมได้อุเบกขา เธอไม่ติดใจในภพ ไม่ติดใจในสมาภพ เห็นทางที่สงบอย่างยิ่ง ด้วยปัญญาอันชอบ เธอยังไม่ได้ทำให้แจ้งทางสงบนั้นโดยประการทั้งปวง ยังไม่ได้ละมานานุสัย อนุสัยคือความถือตัว โดยประการทั้งปวง ยังไม่ได้ละ ภวราคานุสัย อนุสัยคือความติดใจในภพ โดยประการทั้งปวง ยังไม่ได้ละอวิชชานุสัย อนุสัยคืออวิชชา โดยประการทั้งปวง เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป เธอจึงเป็นอันตราปรินิพพายี ภิกษุทั้งหลาย เมื่อช่างตีแผ่นเหล็กที่ถูกเผาตลอดวัน สะเก็ดร่อนออกแล้วดับไป แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ปฏิบัติด้วยคิดอย่างนี้ว่า ถ้ากรรมไม่มีแล้วอัตภาพของเราก็ไม่พึงมี ถ้ากรรมจักไม่มีอัตภาพของเราก็จักไม่มี เราย่อมละเบญจขันธ์ที่มีอยู่เป็นอยู่ได้ ย่อมได้อุเบกขา เธอไม่ติดในภพ ไม่ติดใจในสมภพ เห็นทางสงบอย่างยิ่งด้วยปัญญาอันชอบ เธอยังไม่ได้ทำให้แจ้งทางสงบ นั้น โดยประการทั้งปวง ยังไม่ได้ละมานานุสัยโดยประการทั้งปวง ยังไม่ได้ละภวคารานุสัยโดยประการทั้งปวง ยังไม่ได้ละอวิชชานุสัย โดยประการทั้งปวง เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำ ห้าประการสิ้นไป เธอจึงเป็นอันตราปรินิพพายี สอง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ปฏิบัติด้วยคิดอย่างนี้ว่า ถ้ากรรมไม่มีแล้วอัตภาพของเราก็ไม่พึงมี ถ้ากรรมจักไม่มีอัตภาพของเราก็จักไม่มี เราย่อมละเบญจขันธ์ที่มีอยู่เป็นอยู่ได้ ย่อมได้อุเบกขา เธอไม่ติดใจในภพ ไม่ติดใจในสมภพ เห็นทางที่สงบอย่างยิ่งด้วยปัญญาอันชอบ ยังไม่ได้ทำให้แจ้งทางสงบนั้นโดยประการทั้งปวง ยังไม่ได้ละมานานุสัยโดยประการทั้งปวง ยังไม่ได้ละ ภวราคานุสัยโดยประการทั้งปวง ยังไม่ได้ละอวิชชานุสัยโดยประการทั้งปวง เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป เธอจึงเป็นอันตราปรินิพพายี ภิกษุทั้งหลาย เมื่อช่างตีแผ่นเหล็กที่ถูกเผาตลอดวัน สะเก็ดร่อนกระเด็นออกไปดับไป แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ปฏิบัติด้วยคิดอย่างนี้ว่า ถ้ากรรมไม่มีแล้ว อัตภาพของเราก็ไม่พึงมี เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป เธอจึงเป็นอันตราปรินิพพายี สาม ภิกษุในธรรมวินัยนี้ปฏิบัติด้วยคิดอย่างนี้ว่า ถ้ากรรมไม่มีแล้วอัตภาพของเราก็ไม่พึงมี เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป เธอจึงเป็นอันตราปรินิพพายี ภิกษุทั้งหลาย เมื่อช่างตีแผ่นเหล็กที่ถูกเผาตลอดวัน สะเก็ดร่อนกระเด็นออกตกลงไม่ถึงพื้นแล้วดับไป แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ปฏิบัติด้วยคิดอย่างนี้ว่า ถ้ากรรมไม่มีแล้ว อัตภาพของเราก็ไม่พึงมี เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป เธอจึงเป็นอันตราปรินิพพายี สี่ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ปฏิบัติด้วยคิดอย่างนี้ว่า ถ้ากรรมไม่มีแล้วอัตภาพของเราก็ไม่พึงมี เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป เธอจึงเป็น อุปหัจจปรินิพพายี ภิกษุทั้งหลาย เมื่อช่างตีแผ่นเหล็กถูกเผาตลอดวัน และสะเก็ดร่อนกระเด็นออกตกลงพื้นและดับไป แม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ปฏิบัติด้วยคิดอย่างนี้ว่า ถ้ากรรมไม่มีแล้ว อัตภาพของเราก็ไม่พึงมี เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป เธอจึงเป็นอุปหัจจะปรินิพพายี ห้า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ปฏิบัติด้วยคิดอย่างนี้ว่า ถ้ากรรมไม่มีแล้ว อัตภาพ ของเราก็ไม่พึงมี เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป เธอจึงเป็นอสังขาปรินิพพายี ภิกษุทั้งหลายเมื่อช่างตีแผ่นเหล็กที่ถูกเผาตลอดวัน สะเก็ดร่อน กระเด็นออกแล้วตกลงที่กองหญ้า หรือกรองไม้เล็กๆทำให้เกิดไฟบ้าง ทำให้เกิดควันบ้าง ไหม้กองหญ้าหรือกองไม้เล็กๆนั้นให้หมดไปแล้วจึงดับไปเพราะหมดเชื้อ แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันปฏิบัติด้วยคิดอย่างนี้ว่าถ้ากรรมไม่มีแล้วอัตภาพของเราก็ไม่พึงมี เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป เธอจึงเป็นอสังขารปรินิพพายี ภิกษุทั้งหลาย เมื่อช่างตีแผ่นเหล็กที่ถูกเผาตลอดวัน สะเก็ดร่อนกระเด็นออกแล้วตกลงที่กองหญ้าหรือกองไม้เคืองๆ ทำให้เกิดไฟบ้าง ทำให้เกิดควันบ้าง ไหม้กองหญ้าหรือกองไม้เคืองๆนั้นให้หมดไปแล้ว จึงดับไปเพราะหมดเชื้อ แม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ปฏิบัติด้วยคิดอย่างนี้ว่า ถ้ากรรมไม่มีแล้วอัตภาพของเราก็ไม่พึงมี เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป เธอจึงเป็นสสังขารปรินิพพายี เจ็ด ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ปฏิบัติด้วยคิดอย่างนี้ว่า ถ้ากรรมไม่มีแล้วอัตภาพของเราก็ไม่พึงมี ถ้ากรรมจักไม่มีอัตภาพของเราก็จักไม่มี เราย่อมละเบญจขันธ์ที่มีอยู่เป็นอยู่ได้ ย่อมได้อุเบกขา เธอซึ่งไม่ติดในภพ ไม่ติดใจในสมภพ เห็นทางสงบอย่างยิ่งด้วยปัญญาอันชอบ เธอยังไม่ได้ทำให้แจ้งทางสงบนั้นโดยประการทั้งปวง ยังไม่ได้ละมานานุสัยโดยประการทั้งปวง ยังไม่ได้ละภวาราคานุสัยโดยประการทั้งปวง ยังไม่ได้ละอวิชชานุสัยโดยประการทั้งปวง เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป เธอจึงเป็นอุทธังโสตะอักกนิฏฐาคามี ภิกษุทั้งหลาย เมื่อช่างตีแผ่นเหล็กที่ถูกเผาตลอดวัน สะเก็ดร่อนกระเด็นออกแล้ว ตกลงที่กองหญ้าหรือกองไม้ใหญ่ ทำให้เกิดไฟบ้าง ทำให้เกิดควันบ้าง ไหม้กองหญ้าหรือกองไม้นั้นให้หมดไป ไหม้กอไม้บ้าง ไหม้ป่าไม้บ้าง ครั้นแล้วก็ลามถึงยอดหญ้าสด ปลายทางภูเขา ริมน้ำหรือภูเขาที่น่ารื่นรมแล้วดับไปเพราะ หมดเชื้อแม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันปฏิบัติด้วยคิดอย่างนี้ว่า ถ้ากรรมไม่มีแล้วอัตภาพของเราก็ไม่พึงมี เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป เธอจึงเป็นอุทธังโสตอาการนิทคามี ภิกษุทั้งหลาย คติของบุรุษเจ็ดประการนี้แล อนุปาทาปรินิพพานเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ปฏิบัติด้วยคิดอย่างนี้ว่า ถ้ากรรมไม่มีแล้ว อัตภาพของเราก็พึงไม่มี ถ้ากรรมของเราจักมี อัตภาพของเราก็จักไม่มี เราย่อมละเบญจขันธ์ที่มีอยู่เป็นอยู่ได้ ย่อมได้อุเบกขา เธอไม่ติดใจในภพไม่ติดใจในสมภพ เห็นความสงบอย่างยิ่งด้วยปัญญาอันชอบ อัตภาพของเราก็จักไม่มี เราย่อมเป็น ขันธ์ที่ นิ่งอย่างยิ่งด้วยปัญญาอันชอบ เธอทำให้แจ้งทางที่สงบนั้นโดยประการทั้งปวง ละมานานุสัยได้โดยประการทั้งปวงได้ ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะราคาสิ้นไปด้วย ปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน นี้เรียกว่าอนุปาทาปรินิพพาน ภิกษุทั้งหลายคติของบุรุษเจ็ดประการ และอนุปาทาปรินิพพานเป็นอย่างนี้แล ปุริสคติสูตรที่สองจบ